วันนี้เราก็มาต้มนะคะเนาะ ต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บเครื่องในหมูนะคะเนาะ เราต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาปรุงรสนะคะเนาะ ปรุงรสก่อนอื่นเราก็ใส่ตะไคร้ก่อนนะคะ ถ้าจะใส่ไวเนาะค่ะ ตะไคร้ก็จะหมดความหอมไปก่อนนะคะเนาะ เราก็ต้องใส่ประมาณนี้นะคะ หอมๆหน่อยนะคะทุกคน ครัวบ้านๆนะคะ อาหารทำเองค่ะทุกคน แล้วก็บีบมะนาวลงเลยนะคะเนาะ มะนาวสัก 2-3 กีบนะคะทุกคน เพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อยนะคะเนาะ ค่ะเนาะ เพิ่มความเปรี้ยวสัก 2-3 กีบ มะนาวน้ำดีมากเลยนะคะทุกคน ดู มะนาวน้ำดีมากเลยเนี่ย เราก็จะปรุงเครื่องไปนะคะเนาะ ตะไคร้ถ้าเราใส่ไวนะคะ ความหอมเขาก็จะไม่มีนะคะเนาะ คราวนี้เราก็จะปรุงเครื่องลงไปอีกนะคะ ก็จะเติมน้ำปลาลงนะคะเนาะ ใส่น้ำปลาเพิ่มความนัวสักหน่อยนะคะนะ ความเค็มนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความนัว แล้วเราก็เพิ่มผงคุณชูนะคะ ผงปรุงนัว ผงนัวนะคะเนาะ คนสักหน่อยนะคะทุกคน เพิ่มความนัวนะคะเนาะ ปรุงเครื่องให้เข้ารสก่อนนะคะทุกคนค่ะ นี่คือต้มแซ่บเครื่องในหมูของเรานะคะทุกคน หม้อก็กำลังเดือดๆนะคะเนาะ พอหม้อเดือดๆก็เติมด้วยพริกนะคะเนาะ คราวนี้เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ ก็ไม่กินเผ็ดกันเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ใส่พริกลงไปนะคะ ปรุงรสไปด้วยนะคะเนาะ คือเราไม่กินเผ็ดนะคะทุกคน ใส่พริกน้อยเนาะ หอมๆนะคะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เติมข้าวคั่วลงไปนะคะทุกคน เพิ่มความหอมอีกรอบนะคะเนาะ ทำเอง โอ้โห ข้าวคั่วหอมมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมชื่นใจเลย ต้มจนเปื่อยแล้วนะคะทุกคน ก็ชิมไปด้วยนะคะเนาะ ปรุงไปด้วย ชิมไปด้วยนะคะทุกคน ว่ารสเขาจะเข้ารสไหมนะคะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่นะคะ รสดีสักหน่อยนะคะเนาะ แซ่บๆนะคะทุกคน แซ่บๆกันนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็คนโคเรโคเรก่อนนะคะ ดูสิคะ น่าทานไหมคะทุกคน วันนี้ร้อนมากค่ะทุกคน ทำกับข้าว โอ้โห กลิ่นร้อนระอุมาเลยเนาะค่ะเนาะ ดูสิคะน่าทานไหมคะทุกคน ต้มนะคะ เต้แซ่บนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงนะคะเนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะยังจืดอยู่นะคะนะ เราชิมดูว่ายังจืด ใส่น้ำปลาลงอีกหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะคะเนาะ คลุกเคล้าเข้าหากันนะคะ เนี่ยรอสักครู่นะคะเนาะ เนี่ย รอเขาเปื่อยก่อนนะคะเนาะ ก็น่าทานไหมคะทุกคน เนาะ น่าทานอยู่นะคะเนาะ พอได้ที่เดี๋ยวขอชิมอีกทีนะคะ ได้นะคะ ปรุงรสได้แล้วนะคะเนาะ ต่อไปเราก็จะใส่หอมนะคะ คราวนี้เราก็จะมีผักแพรวนะคะ เนี่ยผักแพรวนะคะ แล้วก็มีหอมนะคะเนาะ ใส่รวมกันนะคะ ลงไปเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คนเลยนะคะเนาะ คนให้หอม เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะทุกคน นี่ต้มแซ่บนะคะ สูตรไทยสูตรมันค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะทุกคน เนี่ยน่าทานไหมคะทุกคน เห็นไหม กำลังเนื้อเปื่อยดีจังเลยค่ะทุกคนค่ะ เปื่อยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ ต้มแซ่บหอมๆค่ะ มานะคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ ต้มแซ่บหอมๆนะคะเนาะ กำลังเปื่อยอยู่ดีเนาะ ก็จะมีไส้นะคะ แล้วก็จะมีตับเนาะค่ะนะ มีไส้ มีตับ แล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ เป็นเครื่องในหมูทั้งนั้นเลยนะคะเนาะ แซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน คราวนี้เราก็จะไปทานแล้วนะคะทุกคนค่ะ มาทานร่วมกันนะคะ แซ่บๆ ชอบแบบไหนก็หาไหมคะ ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะในการรับชมนะคะ ต้มแซ่บหอมๆกันนะคะทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม